สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Murder Mystery นั่นเองนะฮะ โอ้โห เปิดคลิปมาก็เริ่มเลยนะ โอเค เดี๋ยวอธิบายกันก่อนนะฮะ ถ้าสมมุติว่าได้ ถ้าสมมุติว่าสุ่มได้ Innocent นะฮะ ก็คือจะเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ ต้อง ต้องวิ่งหนีจากฆาตกรแล้วก็ไปแอบจากฆาตกรนะฮะ ต้องระวังฆาตกร เป็นเกมฆาตกรนะฮะ ให้หาฆาตกรว่าใครเป็นฆาตกร แล้วก็ถ้าสมมุติว่าได้สีแดงหรือว่า Murderer นะฮะ ก็คือเป็นฆาตกรต้องฆ่าทุกคนให้ได้ ถ้าได้สีฟ้าหรือว่านายอำเภอนะฮะ ก็คือต้องยิง ยิงคนที่เป็นฆาตกรให้ได้เลยนะฮะ โอเค โอ้ย นี่ไง พูดอย่างไม่ทันขาดคำ โอ้โห ไปเดี๋ยวไปเรา เดี๋ยวเราไปดูฆาตกรกัน อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง โอ้ คน เอ เอฟ เค อยู่ มีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้ เหลือสองคนสุดท้ายนะ สำหรับฆาตกรที่ต้องฆ่า โอ้โห เพื่อนสุดยอดมาก เมื่อกี้ผมกำลังลุ้นอยู่นะ เงียบๆ Innocent อีกแล้ว โอเค มาดูกันด่านนี้ สวัสดีเพื่อน โดนยิงไปเมื่อกี้ ยังไม่มีเสียงฆ่านะฮะ โอ้ย ตกใจ โอเค ไม่มีเสียงฆ่า เฮ้ย ยังไง โอ้โห ฆาตกร เอ้ย อย่าตามมาทางนี้สิ อย่าตาม เอา อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เอาเพื่อนชนะเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ เปิดเสียงสักหน่อย โอ้โห เพื่อนแบบสุดยอดมาก แต่ละคนในนี้เก่ง เก่งทั้งนั้น โอเค Innocent เออ เฮ้ย นั่น ผมเห็นละ โอ้ย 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 ครับ ตกใจหมดเลย ผมไม่เห็นเพื่อน โอเค มาดูกัน นายอำเภอ เรียบร้อย นายอำเภอ โอ้โห เอ้า นายอำเภอ อ๋อ นายอำเภอโดน น่ะ เขาน่ะ เพื่อนน่าจะหยิบปืนไปแล้วนะ นู่นนู่นนู่นเขาอยู่ตรงนู้นกัน โอ้โห ตอนนี้เอาไง ตอนนี้เอาไงเอ่ย โอ้นี่นี่นี่มาทางนี้ เพื่อนมาทางนี้ นั่นเรียบร้อย เพื่อนตายไหม เอ้ย เรียบร้อยนายอำเภอ เออ ทีนี้ก็รอคนอื่นมาเก็บปืน โอเค เพื่อนคนนี้น่าจะเก็บปืนไปแล้ว ระวังนะเพื่อน อันนี้นี่นี่ เอาเพื่อนคนนู้นไม่ได้เก็บปืนเหรอ ผมนึกว่าคนนู้นเก็บปืน คนนู้นเก็บปืน ผมนึกว่าคน คนนู้นเก็บปืน โอเค ตอนนี้นายอำเภออยู่ตรงนี้นะ โอ้โห มุมมองของนายอำเภอน่าจะแบบจัมป์สแกร์ โอ้เพื่อนพยายามจุก โอ้โห โอ้โห สองคนสุดท้าย มาเอาไง สองคนสุดท้าย ใครจะรอด เรียบร้อย ฆาตกรเรียบร้อย โอ้โห เต้น เต้นด้วยอ่ะ อุ้ย โอเคมาฮะ โอ้โห ครั้งนี้แหละ นายอำเภอ หวาดระแวง หวาดระแวง หวาดระแวงทุกคน เฮ้ย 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 อย่า อุ้ย เออ เพื่อน เพื่อนฆ่าเรา อุตส่าห์ได้เป็นนายอำเภอ ไม่เป็นไร ทีนี้ ใครเก็บปืนไปแล้วอ่ะ หวังว่า <laughs> นั่นไงซันตาคลอส ซันตาคลอส โอ้ ซันตาคลอส ของเรา อันนี้ไดโนเสาร์ ซันตาคลอสอีกแล้ว สู้ๆเพื่อนสู้ๆ ยิงมันเลย ปัง ปังเลยปัง ปังเลยเพื่อน ปัง เขาเดินแบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห จะยิงได้ไหมเนี่ยเพื่อน โอ้เพื่อนสู้ๆ โอ้ย โอ้โห โดนมือผม โอ้โห ศพด้านล่าง โอ้โห ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านล่างเนี่ย ตลก ตอนนี้นะฮะ สองคน โอ้ เอายังเหลืออีกคนนึงนี่ ไดโนเสาร์ แต่ผมว่าน่าจะตายนะ เอ เอฟ เค อยู่แบบนั้นน่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เพื่อน เก่งมาก โอ้โห แต่ละคนแบบเก่งกันทั้งนั้นน่ะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ผมดวงเริ่มมาแล้วนะคน sheriff สองตา มา ตานี้ขอแก้มือหน่อย มา นี่นะฮะ มีปืนแบบปืนแบบนี้เลยนะฮะ คนนั้นก็อาจจะเป็นนะ เฮ้ย เดินลงกันมาสามคน เฮ้ย ซันตาคลอสเป็น มาแล้ว เขาขึ้นมาก่อน อุ้ย จะโดนไหมอ่ะ เสียวเสียว อุ้ย ไม่โดน อุ้ย โอ้โห โอ้ไม่นะ เสียวมากเลย เสียวสุด สุดสุดสุด เพื่อน โอ้โห เขาอยู่นู่นใช่ไหม ไม่โดน เอาเพื่อนตายทำไมอ่ะ เพื่อน reset เหรอ โอ้โอ้โอ้โห อุ้ย สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด เย้ ชนะ <laughs> ตลกมากเลยเพื่อน โอเค โอเค อะไรขึ้น อ่า มาแล้ว มาแล้วตา โห ผมว่าดวงผมเยอะมาก เมื่อกี้ผมใจเต้นแบบตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก คราวนี้ถึงตาผมที่จะเป็น ฆ่าใครก่อนดี ไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย โอเค ปุ๊บ เราทำได้ เราทำได้ มุ้ย ไม่โดน อุ้ย เบคอน อย่ายิงเดาหน้าเพื่อน อุ้ย กลัว ไปไหนครับ เพื่อนไปไหนกันหมด เพื่อนไปไหนกันหมด เพื่อน เพื่อนลงมานี่ คนหนึ่ง เฮ้ย ไม่โดน โอเค โดนละ ฮึบ โอเค การโยนมีด โอ้โห อุ๊ย โดน โอเค มา เฮ้ย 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 คนสุดท้าย คนสุดท้าย ไหน เพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย นู่นไง ปึ๊บ แอบก่อน อุ้ยเพื่อนมีปืน อุ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเคโดนแล้ว ชึบชึบชึบ เพื่อนอยู่ไหมเพื่อนอยู่หนึ่งคน เพื่อนเขาจะยิงเออ เพื่อนตกใจเราหมดเลย โอเคโดน เพื่อนด้านล่างเพื่อนด้านล่าง เฮ้ยยังมีคนอีกเยอะเลยอะ เอา เอาชนะเฉย เออเออ โอเคโอเคโอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเอ่อคลิปในวันนี้ก็พอแค่ คลิปในวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ บาย